สวัสดีครับผมต้านะครับ ก็มาอยู่กันใน EP ที่ 3 แล้ว ซึ่งใน EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการซื้อเศษหุ้น หรือก็คือการซื้อหุ้นแบบไม่จำเป็นต้องครบ 100 ตัวเนี่ยว่ามันจะสามารถทำได้ยังไง ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราจะซื้อหุ้นเราต้องซื้อขั้นต่ำทีละ100 ตัวใช่ไหมเวลาส่งคำสั่งซื้อก็ต้องส่งเป็นทีละ 100 200 300 ซึ่งการส่งคำสั่งซื้อแบบทีละ 100 ตัวเนี่ยเราจะเรียกมันว่าการซื้อแบบ board lot ครับผมก็คือการซื้อแบบปกตินั่นแหละแต่ถ้าเกิดเรามีเงินน้อยต้องการซื้อหุ้นน้อยกว่า 100 ตัวทำได้ไหมทำได้ครับ ก็คือเราจะซื้อเป็นเศษหุ้น หรือที่เขาเรียกอีกอย่างว่าซื้อแบบ odd lot นั่นเองครับผมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัวของ KBank เลยก็ได้ อย่าง KBank เนี่ยราคาหุ้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 106 บาท ถ้าเกิดเราต้องการซื้อตามปกติเนี่ยต้องซื้ออย่างต่ำ100 ตัว ก็จะต้องใช้เงินมากถึง 1,600 บาท ซึ่งบางทีเรามีเงินไม่ถึงใช่ไหมถ้าเกิดผมอยากซื้อหุ้น KBank เนี่ยมีตังแค่พันกว่าบาทอยากซื้อแค่ 10 ตัวทำยังไง ให้ทำตามนี้เลยนะครับผม ปกติเวลาเราซื้อหุ้นแบบ board lot เนี่ยเราก็ต้องดูตัวของ bid offer กระดานนี้ใช่ไหมซึ่งเวลาจะซื้อแบบ odd lot จริงๆ เราสามารถส่งคำสั่งซื้อได้จากที่เดียวกันก็คือไอ้แถบข้างล่างนี้นี่แหละกด buy ธรรมดา เพียงแต่ว่าไอ้ตัวของการซื้อขายเศษหุ้นแบบ odd lot เนี่ยเราจำเป็นต้องดูกระดานแยกอีกกระดานนึง ให้เราไปที่หน้าของ quote ครับผม จากนั้นเนี่ยให้กดพิมพ์หุ้นที่เราต้องการอ่ะจากนั้นก็กดที่ odd lot ซึ่งไอ้ตรงนี้นี่แหละจะเป็นกระดานหุ้นแบบ odd lot ก็คือเป็นกระดานแยกมาจากกระดานใหญ่อีกทีนึง ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าราคาของกระดาน odd lot เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากกระดานหลักนิดหน่อย เพราะในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดหุ้นตัวนั้นมันมี volume หรือก็คือปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยบางทีกระดาน odd lot ของเขาก็จะมีคนมาใช้น้อยทำให้เวลาเราซื้อหุ้นแบบเศษหุ้นเนี่ยก็จะซื้อขายยากขึ้นไปด้วย แต่สรุปสั้นๆก็คือถ้าจะซื้อแบบ odd lot ก็ให้ดูกระดานของ odd lot นะครับอย่าเอาไปปนกับกระดานใหญ่เพราะราคาอาจจะไม่เท่ากันเนี่ยเห็นเลยอย่างตัวของ UTP เนี่ยกระดานหลักมันอยู่ที่ 18 กับ 18.1 ใช่ไหมแต่ถ้าเรามาดูบน odd lot เนี่ยมันเป็น 18.1 กับ 18.9 gap มันใหญ่กว่ากันตั้งเยอะ แถมจำนวนหุ้นตรงนี้เนี่ยก็มีน้อยด้วยครับผม โอเค งั้นเรามาซื้อหุ้นกันต่อดีกว่า หลังจากที่เราเลือกปุ่ม buy ให้มันเป็นสีฟ้าแล้วเนี่ยก็ดูให้แน่ใจว่าตัวหุ้นที่เราจะซื้อเป็นตัวของ KBank จากนั้นก็ให้ใส่ volume ตามปกติแทนที่จะใส่ 100 ตัวใช่ไหมผมลดเหลือแค่ 10 ตัวก็พอ ใส่ราคาถ้าเป็น Limit Order ตามปกติ สมมุติผมอยากซื้อแบบได้หุ้นทันที ซื้อแบบเคาะขวาเลือกที่ราคา Offer จากนั้นใส่ PIN ตามปกติ แล้วก็กด buy ครับผม ก็ผมซื้อแบบเคาะขวาไง ก็เลยได้หุ้นทันที แล้วก็จะได้มา 10 หุ้นแล้ว match เรียบร้อย ไปดูที่ portfolio หุ้นก็เข้าจริงๆนะครับ เวลาขายก็เหมือนกันก็กดไปที่ sell แล้วก็ใส่ตัวย่อแล้วก็ volume ตามปกตินะ ถ้าอยากขายเลยก็ขายที่ราคา bid ใส่ volume ไป 10 ตัว กดขายป้าง match เรียบร้อย ก็ได้ขายหุ้นทันทีอ่ะเหลือ0หุ้นแล้ว แค่นี้ก็ซื้อแบบเศษหุ้นได้แล้วครับ สั้นๆ แค่นี้เอง แล้วอีกอย่างการส่งคำสั่งซื้อแบบ odd lot เนี่ยเราจะส่งได้แค่เฉพาะในช่วงเวลาทำการซื้อขายของตลาดเท่านั้นครับ ไม่สามารถส่งเข้าไปรอก่อนได้เหมือนกับพวกคำสั่ง board lot ก็จะได้เข้าใจนะว่าทำไมบางครั้งส่งคำสั่งแบบซื้อเศษหุ้นไม่ไปแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหากันนะ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการซื้อหุ้นมากกว่า 100 หุ้นก็จริง แต่ว่าเราซื้อเป็นเศษเนี่ยอาจจะซื้อ 110 หุ้น 120 130 หุ้นอะไรอย่างนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ ให้ทำตามนี้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการซื้อหุ้น 110 หุ้นเนี่ยบางทีเตรียมเงินมาพอดีใช่ไหมอยากซื้อให้มันพอดีกับเงินที่เรามี เวลาเรากดส่งคำสั่งซื้อเนี่ยมันจะส่งไม่ไปนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้ทำการซื้อแบบ board lot ไป 1 รอบ แล้วก็ค่อยซื้อแบบ odd lot อีกรอบหนึ่งครับผม แยกเป็น 2 ออเดอร์ครับผม แบบนี้ก็จะสามารถซื้อได้ตามปกติแล้ว นั่นแหละครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ